รีแมพ คืออะไร ท่านที่มีปัญหานะครับในการขับขี่นะครับ เร่งไม่ออก วิ่งไม่ขึ้น กินเชื้อเพลิง นี่แหละครับ รีแมพ ECU คืออะไร วันนี้ช่างดลจะมาไขข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมนะครับ ในการ รีแมพ ของกล่อง ECU นะครับ เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในรถที่คุณรัก นี่คือการ รีแมพ ECU นะครับ เพิ่มสมรรถนะรถนะครับในการเร่งแซงเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน อัตราการเร่งดีออกตัวดี ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ เร่งแซงปลอดภัยมั่นใจนะครับ การ รีแมพ ECU นั้นนะครับ สิ่งที่ถูกต้องถูกวิธีในการ รีแมพ ECU นั้นเป็นสิ่งสำคัญ และรถที่สามารถทำ รีแมพ ECU ได้ จะมีทั้งรถเครื่องยนต์เบนซิน รถใช้แก๊ส LPG NGV ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน และรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตระกูล Common Rail ตั้งแต่ปี 2005 ขึ้นไปนะครับ สามารถ รีแมพ ECU ได้ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ Honda Accord G8 นะครับ ท่านผู้ใช้รถนะครับมาปรึกษาช่างดลนะครับว่าจะทำอย่างไรครับ อัตราการเร่งอืด วิ่งไม่ออก เร่งแซงไม่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็กินน้ำมันเบนซินมากผิดปกตินะครับ คันนี้นะครับเราจะแก้ข้อบกพร่องนะครับในการ รีแมพ ECU แก้ข้อบกพร่องในการที่รถเร่งไม่ขึ้น กินเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการดูดไฟล์ในกล่อง ECU อยู่นะครับ แล้วก็จะทำการปรับแต่งนะครับในส่วนที่ขาดหายไปในรถรุ่นนี้นะครับ และเดี๋ยวจะไปทำการทดสอบกับผู้ใช้รถนะครับ หลังจาก รีแมพ เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรถกับท่านผู้ใช้รถกัน ว่าท่านพอใจกับการ รีแมพ ในครั้งนี้ไหม ไม่พอใจยินดีคืนเงิน ยินดีคืนค่าเดิมไม่ต้องเสียตังค์ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ธนดลออโต้เซอร์วิสและออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 นะครับ ก็ทำการ รีแมพ ECU นะครับ ในรถ
อ๋อใช่ใช่
Honda Accord G8 นะครับ
G8 G8
คันนี้เป็น Accord G8 ปีอะไรครับ คุณลูกค้า
08ครับ 08
ปี 08 นะครับ ใช้งานมาแล้ว
200,000กว่าละ
200,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็
170,000 ละ
คุณผู้ใช้รถใช้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินอย่างเดียว
เบนซินอย่างเดียวไม่เคยติดก๊าซเลย
ไม่ เคยติดแก๊สนะครับก่อน รีแมพ อาการรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ในตอนจะแซงเนี่ยนะ
ตอนจะแซงใช่ไหมครับ
ครับมันจะหายไปเลยนึกว่าว่างแล้วกว่าจะมาก็ปื๊ดเลยบางทีถ้าคนไม่รู้มันจะตกใจไงอาจจะมีปัญหาอะไรได้
อ๋อ ครับ ก็ตอนก่อนจะมาคือเวลาจะแซงก็
ใช่ใช่ฉุดไปเลย
ฉุดไปเลยเครื่องอยู่ดีๆวูบไปเฉย
วูบไปเลย
ครับ ตอนนี้หลังจากที่ช่างดล รีแมพ ให้แล้ว ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ feeling ของ
ก็
G8
ว่าช่วงต่อเกียร์โอเคเลย
ครับ
มันรอบจะไม่สูงเยอะพอรอบมันถึงได้เวลาสักไม่ถึง4,000มันจะเปลี่ยนละถือว่า
ครับ
โอเคเลย
ก็การ รีแมพ ที่ธนดลออโต้เซอร์วิสนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับพี่
ก็สมบูรณ์แต่ต้อง
ครับ
อ่าอีกสักช่วงหนึ่งให้ใช้งานจริงโดยตอนนี้แค่มาลองดูใช่ไหมฮะ
ลองทดสอบทางไกลดู
ลองทดสอบทางไกล
แล้วก็เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าใช่ ลองดูตั้งถึงเลย
ยังไงต้อง รบกวนแจ้งนิดนึงนะครับ
ได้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 
จะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ใช้รถท่านอื่นด้วย
ได้ได้ได้
นี่แหละครับ การเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายนะครับในการ รีแมพ ECU นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ในการที่ ช่วงระยะเวลาในการเร่งแซงหรือว่าการใช้งานที่ขาดหายไปตอนนี้เติมเต็มเรียบร้อยนะครับใน Honda G8 คันนี้นะครับคะแนนเต็ม 10 ให้สักเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อตอนนี้แค่มาลองผมยังให้แค่8อยู่
ครับผม
ยังให้ยังไม่เต็มเพราะว่าต้อง test นิดนึง
ครับ
แต่ feeling เปลี่ยนไปเยอะ
ครับผม
เปลี่ยนไปเยอะตอนนี้จะดูว่าเรื่องการ เรื่องน้ำมันเรื่อง
ครับ
แซงว่ามันจะ smooth ได้ขนาดไหนตอนนี้ก็โดน
ได้
smooth ในอีกได้ระดับหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมาอยู่
ก็พึงพอใจไหมครับ
พึงพอใจพึงพอใจ
อ๋อครับผมนี่แหละครับการ รีแมพ ECU นะครับ ทำให้ รถที่ท่านรักนะครับกลับมามีสมรรถนะที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ feeling โอ้โหวิ่งเหยียบสนุกเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจในการ รีแมพ ECU นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลนะครับสามารถขอคำปรึกษาได้นะครับใน inbox นะครับในเพจ Facebook ช่างดล Master Car นะครับแล้วก็ท่านที่ทำรีแมพมาแล้วรถของท่านมีปัญหาก็สามารถปรึกษาได้เช่นกันนะครับยินดีให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมานะครับธนดลออโต้เซอร์วิสออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 ซ่อมจบหมดปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับและทุกวันเสาร์ครับทางสถานีวิทยุ FM 105 รายการ Master Car เวลาดี 5 โมงถึง 6 โมงเย็นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ไม่ว่ารถของคุณจะมีปัญหาเครื่องยนต์สั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับสายสดกับช่างดลได้ครับทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นและมีไลฟ์สดด้วยนะครับทางเพจ Facebook ทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car แล้วพบกันนะครับ